นี่น่ากินประมาณนี้เลยค่ะ
น้ำซุปกลมกล่อมมากแบบหวานละมุนลุ่มลิ้น เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆค่ะ ซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กน้ำหมูแดงนะคะ วันนี้เราจะสอนทำหมูแดงแบบที่ประหยัดต้นทุนแล้วก็ทำง่ายๆ แล้วก็นุ่มไม่แข็งเหมือนกับหมูแดงทั่วไปค่ะ นอกจากนี้ก็มีเคล็ดลับที่ทำหมูบะช่อให้อร่อยแบบไม่เปลืองเวลาแล้วก็ประหยัดต้นทุนด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาทำหมูแดงกันก่อนเลยนะครับสำหรับวันนี้เราจะใช้เป็นหัวสันนะครับเพราะว่าหัวสันนี้มันจะแบบมีลักษณะเป็นแบบมันๆหน่อยๆแล้วก็จะนิ่มๆนิดนึงนะครับผงหมูแดงครับน้ำตาลทรายเพิ่มความหวานให้นิดนึงนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะมาหั่นหมูกันก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเลาะตามก้อนอย่างนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ให้เราหั่นเป็นท่อนๆเลยครับแต่ว่าเน้นเป็นท่อนยาวนะครับ หั่นให้เป็นเส้นๆอย่างนี้พอนะครับเสร็จแล้วเราก็นำตัวหมูของเรามาใส่อ่างผสมได้เลยครับ และก็ให้เรานำผงหมูแดงนำมาเทใส่ตัวหมูได้เลยนะครับ เสร็จแล้วตามด้วยน้ำตาลทรายครับ สำหรับตัวผงหมูแดงนะครับเราแนะนำว่าให้ใช้ตัวเดียวกับที่เราใช้นะครับเพราะว่ายี่ห้อนี้จะมีรสชาติที่กลมกล่อมแล้วก็อร่อยมากกว่ายี่ห้อทั่วไปอีกครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะและเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยนะครับ
ในส่วนของน้ำตาลที่ต้องเพิ่มขึ้นมานะคะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะเอาหมูแดงของเราเนี่ยไปกิวนะคะ ก็คือการย่างบนกระทะเนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ ตัวขอบด้านนอกมันจะไม่มีความแบบเกรียมๆดำๆเหมือนเวลาเอาไปย่างเตาถ่านนะคะ คือหมูแดงเจ้าดังๆ แบบตามเยาวราชอะไรเงี้ย อันนั้นเขาจะเอาไปอบด้วยเตาอบที่ใช้ถ่านใช่ไหมคะ มันก็จะมีขอบดำๆเกรียมๆแบบไม่ไหม้อะแต่อันเนี้ยพอเรามาทำบนกระทะนะคะ มันจะไม่มี feel นั้น แต่ว่าพอเราใส่น้ำตาลเพิ่มลงไปนะคะ ตัวน้ำตาลน่ะมันจะเกรียมได้ง่ายเนาะ มันก็จะกลายเป็นสีแบบดำๆน้ำตาลน้ำตาลนะ ก็เลียนแบบเหมือนเวลาที่เราเอาไปย่างด้วยเตาถ่านนั่นเองค่ะ
เราก็นวดไปเรื่อยๆเลยครับนวดไปจนกว่าตัวน้ำตาลทรายจะละลายซึมเข้าตัวเนื้อหมูไปเลยนะครับ เราก็หมักทิ้งไว้เป็นระยะเวลาประมาณขั้นต่ำเลยนะ2ชั่วโมงครับหรือว่าเพื่อนๆจะหมักทิ้งไว้ข้ามคืนก็ได้นะครับ
เราแนะนำว่าใน 1 ชั่วโมงแรกให้หมักไว้ข้างนอกตู้เย็นก่อนนะคะ หลังจากครบ 1 ชั่วโมงแล้วค่อยเอาพลาสติกแรปมาปิดทับนะคะ หรือว่าจะย้ายไปใส่ไว้ในถุงพลาสติกก็ได้นะ แล้วค่อยเอาเข้าตู้เย็นนะคะ ถ้าเกิดว่าเอาเข้าตู้เย็นทันที เครื่องยังไม่ทันซึมเข้าในเนื้อหมูดี เราก็เอาไปแช่ตู้เย็นแล้วอ่ะ มันก็ทำให้เครื่องปรุงเนี่ยไม่ซึมเข้าไปถึงข้างในค่ะ
ระหว่างที่เรากำลังหมักหมูแดงอยู่นะครับเดี๋ยวทีนี้เรามาดูส่วนผสมของน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวกันเลยนะครับอันดับแรกครับวันนี้เราจะใช้เป็นเล้งนะครับตั้งฉ่ายพริกไทยเม็ดเกลือสมุทรรากผักชีน้ำตาลกรวดซีอิ๊วขาวเครื่องต้มตุ๋นกระเทียมดองพร้อมน้ำกระเทียมดองซุปก้อนสำเร็จรูปผงปรุงรสรสหมูผงน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวน้ำใส และตัวนี้จะเป็น option เสริมนะครับผงชูรสครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับแล้วก็หัวไชเท้าครับอันดับแรกนะครับเราจะลวกเล้งก่อนครับวิธีการก็คือตั้งน้ำให้เดือดเลยนะครับแล้วตักน้ำเปล่าที่มันเดือดๆเนี่ยครับมาเทใส่ตัวเล้งได้เลยนะครับ เอาให้ท่วมเล้งได้เลยนะครับ และก็ให้เราลวกเล้งอย่างนี้ไว้นะครับเป็นเวลาประมาณ3นาทีครับระหว่างที่เรากำลังลวกเล้งอยู่เดี๋ยวเราจะมาปอกเปลือกหัวไชเท้าแล้วก็หั่นหัวไชเท้ากันเลยนะครับ วิธีการเตรียมเครื่องต้มตุ๋นก็คือให้เราเทใส่ผ้าขาวบางอย่างนี้นะครับแล้วก็มัดปากให้แน่นได้เลยครับแล้วเราค่อยนำเซตต้มตุ๋นตัวนี้ไปต้มนะครับต่อไปเราจะมาขูดรากผักชีกันนะครับวิธีการขูดครับให้เรานำช้อนครับช้อนกลางอย่างนี้นะครับ มาขูดตัวเปลือกรากผักชีออกนะครับ อันนี้คือเล้งที่เราทำการลวกไว้แล้วนะครับจนครบ3นาทีแล้วและทีนี้เราก็ไปรินน้ำออกได้เลยครับเดี๋ยวเราจะมาต้มน้ำซุปกันนะครับให้นำเล้งที่เราลวกไว้เมื่อกี้มาใส่หม้อได้เลยนะครับ เสร็จแล้วใส่หัวไชเท้าที่เราหั่นไว้เมื่อกี้ลงไปครับ ตามด้วยเซตต้มตุ๋นครับรากผักชี น้ำตาลกรวด ซีอิ๊วขาว เกลือ พริกไทยเม็ด ตั้งฉ่าย แล้วก็กระเทียมดองพร้อมน้ำกระเทียมดองครับ ใส่ลงไปทั้งหัวอย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ
ในขั้นตอนนี้ให้คุณผู้ชมใส่ผงก๋วยเตี๋ยว ผงชูรส ซุปก้อน แล้วก็ผงปรุงรสรสหมูลงไปได้เลยนะคะ บังเอิญว่าตรงนี้แบตหมดก็เลยไม่มีภาพมาให้ดูต้องขออภัยด้วยค่ะ
ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนมาเป็นไฟกลางนะครับแล้วก็ปิดฝาแล้วก็ตุ๋นได้เลยครับแต่ว่าเราจะปิดฝาไม่หมดนะครับเราจะแง้มๆฝาไว้ครับแต่ระหว่างที่เราตุ๋นอยู่นี้เดี๋ยวเรามาคอยช้อนฟองออกด้วยนะครับระหว่างที่เรากำลังต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมากิ้วหมูแดงกันเลยครับอันนี้คือหมูแดงที่เราหมักไว้นะครับ2ชั่วโมงผ่านไปแล้วนะครับ วิธีการกิ้วเราจะกิ้วด้วยไฟกลางนะครับ แล้วก็กิ้วอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับถ้าเกิดสมมติว่าไฟมันแรงไปเราสามารถเบาไฟได้นะครับนี่เราลดลงมาอีกหน่อยนึงครับ พอเรากิ้วหมูแดงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็นำหมูแดงตัวนี้ไปพักไว้บนตะแกรงไว้ก่อนได้เลยครับแล้วเราก็กิ้วหมูแดงส่วนที่เหลือให้หมดได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจียวกระเทียมรอไว้เลยนะครับวิธีการก็คือตั้งน้ำมันด้วยไฟกลางนะครับรอให้มันร้อนนิดนึงวิธีการเทสก็คือหยอดกระเทียมลงไปครับถ้าเกิดขึ้นฟูอย่างนี้แล้วคือใช้ได้นะครับ เจียวด้วยไฟกลางแล้วก็รอให้เหลืองนิดนึงครับไม่ต้องให้เข้มมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเข้มมากเกินไปเวลาเราขึ้นมาพักไว้ตัวกระเทียมของเรามันจะขึ้นมาสุกต่อนะแล้วเดี๋ยวกระเทียมของเรามันจะดำได้นะครับ พอได้ประมาณนี้เสร็จปุ๊บเราก็ตักขึ้นมาได้เลยครับ เอาแค่สีประมาณนี้พอนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาปั่นหมูเด้งกันเลยนะครับ
อันนี้เพื่อนๆจะเห็นนะคะว่าเรามีการใช้หมู2ชนิดนะ ตัวด้านขวามือเนี่ยจะเป็นหมูเด้งที่เขาขายแบบสำเร็จรูปแล้วนะคะ แล้วก็ตัวด้านซ้ายเนี่ยมันก็จะเป็นหมูสับทั่วไปเนาะที่เราต้องใช้ทั้ง2อย่างรวมกันเนี่ยเพื่อที่ว่าเนื้อหมูมันจะได้ไม่เหลวจนเกินไปนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใช้แต่หมูสับอย่างเดียวเนี่ยต้นทุนมันจะแพงเกินไปเนาะการที่เราจะทำเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆเนี่ยมันต้องขายในราคาย่อมเยานิดนึงนะคะ ดังนั้นเราก็จะทำให้มันออกมาแบบพยายามให้ต้นทุนไม่สูงเกินไปนะคะ
ให้เราใส่หมูสับลงไปเลยครับตามด้วยหมูเด้งนะครับเสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันนิดนึงนะครับ ตามด้วยผงแอคคอร์ดครับ
ผงแอคคอร์ดเนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยที่อุ้มทำให้ตัวหมูเด้งเนี่ยไม่เหลวเกินไปนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้ทำพวกไส้กรอกหรือว่าลูกชิ้นนะคะ อันนี้เราก็มาปรับใช้กับการทำหมูเด้งเนาะ
แล้วเราก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันก่อนเลยนะครับ พอส่วนผสมเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ปั่นเบอร์แรงได้เลยครับ แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวหมูเด้งผสมหมูสับของเราครับ
สังเกตดูนะคะว่าเราไม่ได้ปั่นจนแบบมันเนียนกลับไปเป็นหมูเด้งทั้งหมดนะ เพราะว่าอันนี้เราจะทำเป็นหมูบะช่อนะคะ เราอยากจะให้มันยังมีรสสัมผัสของความเป็นหมูสับอยู่นิดๆเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดใช้หมูสับอย่างเดียวอ่ะมันก็จะไม่เนียนนะคะ เราก็เลยมาผสมกัน อันนี้ก็เป็นเทคนิคว่าเราไม่จำเป็นต้องตีหมูเด้งเองตั้งแต่แรกนะ ก็ใช้ผสมกันแบบนี้ประหยัดเวลามากกว่าค่ะ
ต่อไปเราจะมาทำหมูบะช่อกันนะครับ วิธีการก็คือให้เพื่อนๆตั้งน้ำให้เดือดเลยนะครับ พอน้ำเดือดให้เราเบาไฟลงนะครับ หลังจากที่เราเบาไฟลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราใส่น้ำมันกระเทียมเจียวลงไปครับ วิธีการนี้เป็นการป้องกันไม่ให้ตัวหมูมาติดกับกระบวยนะครับ แล้วก็จะทำให้ตัวหมูมีความชุ่มฉ่ำขึ้นด้วยครับ
ใช่ เพราะว่าน้ำมันกระเทียมเจียวมันจะช่วยไปเคลือบตัวหมูไว้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยปกติเจ้าอื่นเขาไม่ได้ทำนะ แต่ว่าตอนที่เราทำร้านก๋วยเตี๋ยวเราได้ทำแบบนี้นะคะ เราก็เลยรู้สึกว่ามันโอเคกว่าที่ใช้น้ำเปล่านะคะ
วิธีการก็คือให้เรานำกระบวยไปแช่ในน้ำร้อนนี้ครับ แล้วก็ตักให้เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ
คือกระบวยต้องร้อนนะ ต้องร้อนเลย ไม่อย่างนั้นพอใส่หมูลงไปเนี่ย หมูจะติดกับกระบวยแล้วแงะไม่ออกเลยนะคะ แล้วก็หล่อน้ำเอาไว้นิดเดียวพอค่ะ
เสร็จแล้วตักหมูขึ้นมาครับ แล้วก็บี้ครับ แล้วก็จุ่มไว้ประมาณ 30 วินาทีถึง 1 นาทีครับ
พอหมูมันเปลี่ยนเป็นสีขาวเกือบทั้งหมดแล้วนะคะ ก็ใช้ช้อนเนี่ยแซะออกมาได้เลยค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลย เดี๋ยวซูมให้ดูนะ นี่เห็นไหมคะว่าจะเห็นเลยนะคะว่าผิวมันจะเรียบเนียนนะคะ อันนี้เป็นเพราะว่าเราใช้เทคนิคก็คือกระบวยต้องร้อน 2 คือต้องใส่น้ำมันลงไปในน้ำนิดนึงนะคะ
หลังจากที่เราลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรานำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวของเราครับ มาหล่อไว้นะครับ ตัวหมูของเราจะได้ไม่แห้งกระด้างนะครับ และหมูของเราก็จะมีรสชาติขึ้นด้วยนะครับ ทีนี้เราก็มาหั่นหมูแดงกันเลยนะครับ หั่นแบบบางๆหน่อยนะ ถ้าเกิดมาเป็นชิ้นอย่างนี้เราก็ค่อยๆเฉือนอย่างนี้ไปครับ
และนี่ก็เป็นหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆ เส้นเล็กหมูแดงน้ำใสของเรานะคะ ซึ่งปริมาณของของที่จะใส่เข้าไปอย่างเช่นจำนวนหมูแดงหรือว่าหมูบะช่อหรือลูกชิ้นเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆจะขายเลยนะคะ ว่าถ้าเกิดขายเป็นชามละ 35-40 บาท ก็อาจจะใส่เพิ่มก็ได้นะคะ แต่อันนี้เราก็จะทำแบบเป็นราคาประมาณสัก 30-35 บาทเนาะก็จะได้แบบประหยัดต้นทุนนิดนึงนะคะ เราก็เลยจะใส่แบบเครื่องปรุงแค่ประมาณนี้พอเนาะ
อันดับแรกเดี๋ยวเราจะมาลวกผักกันก่อนเลยนะครับ ขออนุญาตใช้มือเปล่านะ ถั่วงอกครับ นำไปลวกเลยครับ ใช้เวลาลวกไม่นานนะครับ เสร็จแล้วก็นำมาเทใส่ถ้วยครับ มาลองก้นอย่างนี้เลยนะครับ ต่อไปจะเป็นเส้นครับ เส้นยี่ห้อนี้จะใช้เวลาลวกไม่นานครับ แค่เราจุ่มลงไปแค่นั้นนะครับ นิดเดียวพอ เอาใส่ถ้วยครับและให้เราใส่น้ำมันกระเทียมเจียวลงไปครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยนะครับ พอคลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำมาเทใส่ถ้วยอีกทีหนึ่งครับแล้วก็นำลูกชิ้นที่เราไปลวกนะครับมาเทใส่ถ้วยครับตามด้วยหมูบะช่อ1แผ่นนะครับหมูแดงครับ
ต้องขอบอกว่าตัวหมูบะช่อเนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่ใส่ก็ได้นะคะเพราะว่าบางเจ้าเขาจะไม่ได้ใส่เนาะเขาก็จะใส่เป็นแบบพวกเหมือนเป็นลูกชิ้นปลาเส้นที่เป็นเส้นยาวๆแล้วเขาเอามาสไลด์บางๆนะคะก็ใส่แบบนั้น2แผ่นแทนก็ได้เช่นกันค่ะ
แล้วเราก็โรยด้วยต้นหอมผักชีนะครับกระเทียมเจียวอีกนิดหน่อย ปิดท้ายด้วยหัวไชเท้าก็ต้องถามลูกค้าด้วยนะครับว่าจะราดน้ำไปเลยหรือว่าแยกน้ำนะครับถ้าเกิดลูกค้าจะราดน้ำไปเลยแล้วก็เทน้ำซุปใส่ลงไปอย่างนี้ได้เลยนะครับ
ก็อย่าใส่น้ำเยอะเกินไปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้เส้นมันอืดบานเกินไปเนาะข้อดีของถ้วยรุ่นนี้นะคะก็คือเขาจะมีฝาแถมมาให้แล้วนะคะเราสามารถที่จะปิดแล้วก็ล็อกมันได้เลยนะคะโดยที่ไม่ต้องใช้อะไรมาเป็นตัวช่วยในการปิดนะคะ
และที่สำคัญนะครับถ้วยรุ่นนี้สามารถเข้าไมโครเวฟได้ด้วยครับ
นี่หอมมากๆเลยเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ กลืนน้ำลายเลย หอมมาก
หอมหอมหอมอร่อยอร่อยน้ำซุปกลมกล่อมมากแบบหวานละมุนลุ่มลิ้น หมูนิ่มแล้วก็นุ่มมากเลยครับถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ผงหมูแดงตามที่เราแนะนำนะแล้วก็หมักตามที่เราทำนะครับคือนวดไปเรื่อยๆจนกว่าผงหมักนะครับกับตัวน้ำตาลจะซึมเข้าตัวเนื้อหมูนะอย่างนี้เลย
อันนี้คือแบบมันจะนุ่มมากเลยเนาะเดี๋ยวให้ตากล้องชิมมั่งนะคะเส้นยี่ห้อนี้ก็ดีนะเนี่ยสังเกตนะคะเส้นที่ดีเนี่ยลวกแล้วมันต้องใสนะเห็นไหมมันไม่ขุ่นเลยนะคะ มันชื่นใจนะยังจ่องจ้ำ
หมูบะก็อร่อยเพราะมันมี
คือแบบเด้งสู้ฟันเนาะ
แล้วก็มี texture ของตัวเนื้อหมูด้วย
ใช่ไม่เหมือนกินหมูเด้งธรรมดาที่เขาขายสำเร็จรูปนะอันนี้มันแบบเราผสมกันเดี๋ยวเชฟใจเย็นค่ะคุยกับคนดูก่อน <laughs> ถ้าเกิดว่าใครจะทำเป็นเกี๊ยวหมูนะคะเอามาใส่เพิ่มก็ได้เช่นกันเนาะถ้าเกิดว่าใครอยากได้สูตรเกี๊ยวหมูจากเชฟแว่นก็คอมเมนต์บอกมาใต้คลิปนะคะถ้าเกิดมีคนขอเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวเชฟแว่นจัดให้เลยค่ะว่าแต่ตอนนี้เชฟกินแบบไม่สนใจคนดูแล้วนะคะ <laughs> เชฟคะ บอกต้นทุน
เพลินเพลินสำหรับต้นทุนและอัตราส่วนนะครับเดี๋ยวเราจะบอกไว้ให้ใต้คลิปนะครับ
เนื่องจากว่ามันมีส่วนประกอบค่อนข้างเยอะนะคะถ้าเกิดพูดตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเอาเป็นว่าเลื่อนลงไปดูใต้คลิปนะเดี๋ยวเราจะใส่รายละเอียดของต้นทุนไว้ให้ค่ะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะถ้าเกิดว่าอยากไปทำขายนะแล้วก็อยากหารูปสวยๆเอาไว้ไปโพสต์รับออเดอร์นะคะก็ให้ตามไปได้ที่ Facebook Fanpage ของเชฟแว่นนะเดี๋ยวเราจะลงรูปไว้ให้แล้วก็อนุญาตเพื่อนๆเอารูปไปใช้ได้ฟรีเลยไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ภาพนะคะ
ขอแค่อย่างเดียวแค่คอมเมนต์มาไว้ใต้รูปว่าขอนำรูปไปใช้แค่นั้นก็พอแล้วครับ
และตอนนี้ที่เพจของเชฟแว่นนะคะก็มีคอร์สสอนทำอาหารมากมายเลยอย่างเช่นคอร์สหมูสะเต๊ะคอร์สหมูปิ้งเตาถ่านคอร์สหมูปิ้งสามนุ่มบวกด้วยน้ำจิ้ม10อย่างคอร์สสลัดไฮโซ คอร์สก๋วยเตี๋ยวเรือ และล่าสุดก็คือคอร์สแซนด์วิชพารวยนะคะ ต้องบอกเลยว่าทุกๆ สูตรของเราเนี่ยจะมีส่วนผสมลับที่ไม่เหมือนใครใน YouTube เลยนะคะ ดังนั้นเรียนไปคุ้มแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ